สวัสดีค่ะ รอบบ่ายก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ปุ่ยปุ๊ย The Exclusive Motor ค่ะ หรือว่าปุ่ยปุ๊ยรถมือสองบางใหญ่นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะดีเอวันนี้ปุ้ยจะมารีวิวไปพาชมดีกว่าปุ้ยจะมาพาชม Mu-X นะคะ ทั้ง สี่ คัน แต่เมื่อวานเดี๋ยวไปพาชมไปแล้วรอบนึง ยังไม่ทันได้ลงคลิปเลย ยังไม่ทันจะได้ลงคลิปเลย เจ้านายเพิ่งมาเมื่อเช้าเคาะราคามาใหม่นะคะ ว่าส่วนลด สามหมื่น บาททุกคัน แต่ว่าปุ้ยก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่เพราะว่าคลิปเดิมใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยังราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอยู่เลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทั้ง สี่ คันเลย Mu-X ตัวเก่าหน้าเก่านะคะ ทั้ง สี่ คันนะคะพี่ขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มันจะมีคันไหนบ้าง จะมีคันไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับสายนะคะ สายที่แบบว่าไม่อยากได้ธรรมดาธรรมดานะอยากได้ตัวแต่งนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ Mu-X Dionic นะคะ Dionic ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เครื่องนี้เครื่อง สามพัน เลยสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ แปดเก้าเก้า ค่ะลูกค้าคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเรื่อยๆทีละคันกันเลย ตัวนี้สีขาว เครื่อง สามพัน สีขาวเครื่อง สามพัน ตัว Dionic ก็คือมันจะเป็นตัวแต่งแล้วเพื่อนๆเห็นปะไม่ว่าจะเป็นพวกซุ้มล้ออะไรพวกเนี้ยคิ้ว อ่า มันจะค่อนข้างครบถ้วนกว่า แล้วก็ภายในดำนะคะ ภายในดำหล่อมากต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากด้วยด้วย ใหม่มาก อุปกรณ์ครบครันนะคะไม่เนี่ยเห็นปะจอกลางก็มีแอร์แยกสามแถวนะคะ ต้องบอกก่อน เบาะหนังนะ โอ้ยนึกว่านักกล้ามนะคะ เออนั่งก็รู้สึกดีนะ เออ มีกล้ามกล้ามนะคะกล้ามอ่า ตัวนี้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฉลากอยู่นั้นหล่นนะคะ ครบถ้วนเลย แต่คันนี้มาอยู่ที่แสนหกนะคะ เพื่อนๆค่ะ The Onyx ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่อง สามพัน ไมล์อยู่ที่แสนหกค่ะพี่ขายอยู่ที่ แปดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย อยากเครื่อง สามพัน ก็มันจะกินเปล่าวะ มีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ป่ะปุ๋ย อ่ะ จัดให้ The Onyx เหมือนกันค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสดๆร้อนๆคันนี้นะคะ คันนี้ใหม่ๆเลย ตัวนี้นะคะ เป็น The Onyx เหมือนกันแต่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันค่ะ แต่ราคาก็ขายเท่ากันค่ะ แปดเก้าเก้า เหมือนกัน เพื่อนๆถามว่า อ้าวทำไมอ่ะ ปี หนึ่งจุดเก้า แล้วทำไม สามจุดศูนย์ ราคาเท่ากันวะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไมล์คันนี้แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ตัว The Onyx นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะคะ เออ ค่ะสภาพคันนี้คือสวยจัดเลยอ่ะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆค่ะมันคล้ายๆกันค่ะ ต้องบอกก่อนเลย ถ้าเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกจะเหมือนกันเลย แต่แค่เครื่องมัน หนึ่งจุดเก้า นะคะสำหรับคนที่อยากประหยัดน้ำมันนะคะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะว่า Isuzu อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือ Mu-X อ่ะ เออ มันประหยัดน้ำมันจริงๆนะ เออ มันอึดจริงๆ อึดคือทนจริงๆ อ่ะ ราคาเห็นปะราคายังไม่ได้แก้เลยเดี๋ยวยัง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอยู่เลย เมื่อวานไปอุตส่าห์อัดคลิปเรียบร้อยแล้ว เออ สุดท้ายไม่ได้ลงต้องมาแก้ไขคลิปใหม่ ราคาแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ตัวนี้ได้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลหายากนะ นานๆจะเจอบนถนนสักทีนะ เพื่อนๆค่ะ อ้าว เปิดด้านหลังดูก่อน แต่ Mu-X เนี่ยเขายังจะต้องแบบเป็นอัตโนมืออยู่นะคะ แต่มันเปิดง่ายแหละ แค่กดทีเดียวมันก็ขึ้นแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ แบ่งโซนเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับวางของอุปกรณ์ก็ก็แก๊กๆเป็นพวกรองเท้าก็ได้กันเหม็นเนาะ มา เรียบร้อยไปสองคันนะคะสำหรับปี สองพันสิบเก้า ตัว Dynamic ตัวแต่งทั้ง สอง คันนะคะ ไม่ว่าจะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะปุ้ยก็ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆบางคนบอกเฮ้ย แต่อยากได้ขับสี่ว่ะเพราะว่าฉันก็ชอบ adventure อ่ะ ฉันก็อยากขึ้นเขาลงห้วยอ่ะ แต่ฉันไม่ได้อยากได้ Fortuner เพราะว่า Fortuner นะ ถ้าเอาขับสี่ปี สิบแปด นะ ราคาล้านทั้งนั้นเลยล้านขึ้นหมดเลย เออ อยากได้ราคาเบาๆอ่ะแปดเก้าแสนมีปะจัดให้จ้า มีสองคันเลยนะคะสองตัวนี้รุ่นเดียวกันนะ เดี๋ยวปุ้ยรีวิวสองคันพร้อมกันเลยดีกว่า ไม่ใช่รีวิว พาชมสองคันพร้อมกันเลยดีกว่านะ ตัวนี้นะคะ Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ทั้งคู่เลยนะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาอยู่ที่แสนต้นทั้งคู่นะคะ ก็ขายเหมือนกันค่ะ ราคาเท่ากันเลยที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆได้ขับสี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะ adventure ขึ้นเขาลงห้วยขนคนขนของอะไรก็แล้วแต่นะคะ สายลุยต้องยกให้คันนี้เลย แล้วก็ราคาน่ารักอะ่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าราคาน่ารักอะ่ะอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่านะคะ มีทั้งสีเทาทั้งคู่นะ แต่เทาคนละอารมณ์นะ เทาตะกั่วดีกว่า เทาบอลนะเขาเรียกกันสีบอลแล้วกันคันนี้ ภายในจะเป็นสีครีมนะ โดยปกติอะ Mu-X ภายในเป็นสีครีมอยู่แล้วล่ะ นอกจากตัว Iconic อะ The Onyx อะที่ภายในมันจะเป็นสีดำนะ เพื่อนๆคะไอ้ นักกล้ามตัวขาว เมื่อกี้นักกล้ามตัวคล้ำนะคะ อ่า จอเจอครบคันนะคะ มีแอร์ให้แล้วนะคะสามแถวนะคะอ๋อไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะข้างหลังตัวนี้ก็เปลี่ยนจอมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ ราคาอย่าไปดูนะ ราคาเพิ่งลงนะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามจุดศูนย์ นะคะ ดี เอ ดี วี ดี นะคะคันนี้นะคะ มาอยู่ที่แสนเดียวค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันอ้อยน้ำลายติดคอค่ะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาต่อเลยตัวนี้นะคะ ดูภายในกันเหมือนกัน เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ตัวนี้จอไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็ต้องแล้วแต่นะว่าอุ้ยแต่คันนี้ข้างในดูสะอาดหอมสดชื่นอ่ะ อ่าสวยงามนะคะเพื่อนๆขาขับสี่นะคะ ให้ดูเลยขับสี่ราคาเท่ากันนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทั้ง สี่ คันเลยตอนนี้ Mu-X หน้าเก่าโฉมเก่านะคะ ก่อนที่จะ model change นะคะ ตอนนี้ปุ้ยมีทั้ง สี่ คันให้เพื่อนๆเลือกสรรเลยนะ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะอ่าชอบแบบสวยงามดุดัน หรือว่าชอบแบบขาวใสหรือชอบแบบ adventure มีทั้งหมดเลยไปขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง กรณีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง และเป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับรถนะคะ รุ่นใหญ่ตอนนี้นะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนค่ะ ลูกค้าออกรถศูนย์บาทเลยนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะ กู้เกินได้เลย ถ้ากรณีเพื่อนๆนะคะโอ้ยอยากเอารถไปปิดพวกบัตรเครดิตได้ไหมอ่ะอ่ะจัดให้จะกู้เกินสักเท่าไหร่ดี บอกก่อนแล้วพวกนี้นะ ถ้ากรณีลูกค้าเครดิตดีนะ เงินเหลือเป็นแสน เงินเหลือเป็นแสน ยอดจัดล้านกว่านะคันนี้นะ เงินเหลือเป็นแสนเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยอยากได้ว่ะปุ้ยแต่ยอดรถ คันเก่าอยาก turn รถว่ะแต่มันยังท่วมอยู่เลยอ่ะไม่มีเงินปิดว่ะเอาเข้ามาเดี๋ยวจัดให้ค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าคิดว่าตัวเองเครดิตจริงบริจัดเกินแสนห้าสองแสนก็ยังทำได้ค่ะ ถ้าเครดิตจริงลูกค้าเงินรายได้พอนะ จัดให้ได้หมดเลย แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยภาระฉันเยอะว่ะทำไงดีวะมาเลยค่ะปุ้ยมีธนาคารนะคะ ที่ไม่เช็คภาระนะคะถึง สาม ที่ด้วยกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะที่เราจะซ้ำๆเลยว่าธนาคารที่ไม่เช็คภาระมีธนาคารเดียว ไม่ใช่จ้ะ Exclusive Motor ของเรานะคะ ธนาคารที่ไม่เช็คภาระนะคะ มีถึง สาม สี่ ที่ด้วยกันเลยค่ะปุ้ยต้องบอกก่อนนะว่าของเรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ถึง สิบสี่ สถาบันทางการเงินด้วยกันเลย เฮ้ยโอ้โหไฟแนนซ์อะไรเยอะขนาดนี้นะ ติดแบ็คลงแบ็คลิสจริงๆก็ออกได้นะ แต่ต้องใช้เงินค่อนข้างนะอ่าอย่างนี้เนาะแต่ถ้าลูกค้านะคะที่แบบว่าเออปกติคันนี้ผ่อนหมื่นห้าเงินเดือนต้องสามหมื่นใช่ป่ะแต่ว่าเฮ้ยผมเงินเดือนสองหมื่นห้าเองอะแต่ผมอยากกู้คนเดียวได้ไหมไม่อยากคนมีคนกู้ร่วม จัดให้ค่ะพี่ก็มีธนาคารนะคะ ที่คนเดียวเงินเดือนสองหมื่นห้านะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้ด้วยค่ะอ่าและถ้ากรณีนะคะ เคยมีล่าช้านิดหน่อยละกัน เคยมีล่าช้าประวัติไม่ค่อยดีแหละแต่ปิดแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถทำซื้อได้ด้วยนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะ ยอดจัดมันถล่มทลายมากๆ ปรับ สิบ ปรับ สิบห้า คันนี้ก็ยังรอดค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจนะคะ ยังไงเอางี้ดีกว่า เพราะว่าหลายคนอย่างที่บอกร้อยคนก็ร้อยร้อยเคสอะไรอย่างเงี้ยเนาะฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วยังไงนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะติดต่อกลับไปเป็นเคสๆให้เลยนะคะ เดี๋ยวโทรคุยและปรึกษากันเลยนะคะว่าแต่ละเคสจะต้องทำการแก้ไขยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะปุ้ยมีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ถึง สิบสี่ ไฟแนนซ์ด้วยกันเลยค่ะ มา มา Mu-X กับปุ้ยนะคะ ทั้ง สี่ คันนะคะ จะเป็น หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบแปด สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบแปด หรือ สามจุดศูนย์ The Onyx นะคะคันนี้นะคะพี่ขายที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ฝากซื้อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ปุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ